พอจริงไม่ร้องโอเคท่าเจดีดำก็วิ่งมาเข้านี่อย่างนั้นี่ยคุณรำคาญผมมากเลยคิดในการไปอยู่มันไม่ทำให้คุณคุณหงิดมากไม่เคยไปเจอแล้ววะมันกลับมาแล้วดำอยู่ทางไหนตรงไหมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วเอ้ยเห็นไหมเอ้ยอันนี้ยังยิงยิงโิงออกปุ่นดีไว น้ำท่วมแล้วมไปแล้วกลับบ้านเลยเดี๋ยวน้ำท่วมบ้าน้ำท่วมแล้วมังกลับแล้วโอเคปิดประตูเดี๋ยวเราหลุดทำไมประตูเดี๋ยวเราหลุดไอ้เหี้ยโอ้ยเหนียดละไหลไม่ปิดเลยม่ตึล่วงมาแล้วอืมจะมีแค่สองทางอ่ะถ้าไม่รอดจะตายหมดเย เออไปกับบอลสิตัวที่เห็นมาิาโเราเราถูกทางใช่ไหมถูกถูกถูกแม็กก้เลนโอเคเลยวะเอาเหอเราเห็นตัวธรรดาดิโอ้ยแม็กไอ้กูดรอไปทันดีเราพอไปทันด่ ไอ้เหี้ยกว่าจะเก็บได้แม่เก็บไฟดานจับยานดับเสีเก่อนที่จะไปอะไรยานดับอะไรไฟในยานดับเหรอยิ้มไอ้ไอ้บอกไฟในยานดับเหี้มในยาดับไม่เหร ออกรู้แลยต่ครับา่าดเลยีไม่ตีันกดดดวไรชิบหายพี่กูสนุกไปเยอะเฮ้ยยิ้มเออลืงเลยกูเช็คก่อน ต้องรอพี่ปีอย่างเดียวได้ดิไม่รู้ไปไหนเงยเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะนอนเฮ้ยอะไรและตไปเลย่ดเลยหไม่นั่งข้ามยิบดีไปไว้เนี่ยมันจะมีออกไปดูมีนอนด้วยไอ้เนียตลาดไม่รู้ดูม่อ ไม่รู้นอนหรือฉลามฉลามพี่ข้างๆมึงเนี่ยโอฉลามไปแล้วเยี่ยทียเฮ้ยเอาอีกแล้วโอ้ my god พี่เรอยากไม่หยุดทีเจ็บแล้วฉลามโอ้ยกูเจ็บโอ้ยโอ้ยักด้วยทั้งหน้าก็ยักโอ้โ ไปเอาของอาโอ้ยฉลามฉลามออใช้ไกลยี่่ใช้ไกลใ้ไออเยี่ยเอยคือคนทำไงเนียเี่รถพังอย่างระเบิดตู้มไม่พังมาง้ว่ฮะพังเนี่ยพังสิมันระเบิดเนี่ยมันระเบิดก็ต้องพังสิวะขาแปลกๆเข้าลุ่มขนาดนั้นเลยเช่นบัสเห็นเห็นทะลุยามันหัอบางขน

เลยกี่คนวะไอ้คนโดดเลยไปคนโดดเลยโอ๊ะเฮ้ยกูโดดเลยไอ้โอ้คนโดดแดกไปแล้วไอ้ไอ้ก็แดกโดนแดกไปแล้วกูไม่เจอปลาไอ้ปลามันอยู่ไหนต์เย้ปลาไม่อยู่ข้างวิถีบ้างไม่เอ้ยกูกูจะหันไปหาปลาปลาหายปลาหยปลาจิ๋วกูคำหักโล่งครับมีของคิดเดียวพ่อเหมือนกัน คีออะไรอ่ะเฮคยอโดนอะไรวะเนี่ะทางนี้มีประตูเข้าอยู่อุ้ยมีสองหินโอ้ทำไมเสียงมันไหนวะห้องครัวนี่เสียงข้างหลังด้านขวาบอกดังสายเฮ้ยเฮ้ยไปบัตเลอร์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 อยู่เป็นกันบล็อกยู่เป็นกันบล็กูฆ่ามันได้นะแต่ว่าต้องให้มันใกล้กูก่อนมันไม่ใกล้กูนี่หมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ยี่ออกไปก่อนได้ไหมที่ดีออกไปก่อนได้ไหมออกห้องนี้ไปก่อนออกห้องนี้ไปก่อนอนอันหมดแล้วอมีทางหน้าเคาน์เตอร์ไปได้ไหมมีกระดุกไหมทางหน้าเคาน์เตอร์มีของชิ้นหนึ่งมีของชิ้นหนึ่งพอดีเลยตองนี้มันจะมาก,กับกูไม่แน่พี่ไม่มาไม่มามานจะเอาคนใกล้สุดก่อนข้าได้ยังยีรังเพชรหนึ่งพี่มันบัอ็อกอ่ะมันบั็กกันว้ากอะ่ะ มันวับวบว่ะเอ้มันวบว่ะพไปกูจะโดนิมใช่ไหมเนี่ยเฮียมันวบไปเฮียมันจะวาบมาทิมกูไปเดี๋ยเยอ่มีนวบว่ะโอ้็จและพี่ตพี่พึ่งได้แล้วได้แล้วออกได้ออกได้ออกได้ตาเป็นพึ่งฮะโอ๊ย ผายแล้วพี่ไายผายที่ผานผายกูหลงเฮ้ยเฮ้ยอ้าผิดทิศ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 โอ้ยโอ้ยอออมิสวนิสวนไปอามิไมิวนไมิสวนไปไปแล้ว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 ิอยู่ไหนโอ้ยอยู่ตรงนี้อผมดีเต็มหน้าเลย ไม่รอแล้วมันดักประตูเลยไอ้เหี้ยพี่ร้องไห้จบสิแล้วจบสิแล้วจบสิแล้วไม่ต่อแล้วปีเราผ่านได้ยังจบแล้วปูไปต่อไม่ได้แล้ว <c ười> ขอเยเฮ็ดดิเออขอเยเฮ็ด <c ười> อีกไ <c ười> อ้เหี้ยไอ้เม่เยขอกระเต็มฉากที่บ่ายเราพ่ายแพ้แล้วเราพ่ายแพ,ยพย้เ <c ười> ออ <c ười> พี่ตีพี่ตีไปยินเถอะพี่ตีวิ่งหนีจากพึ่งไปเจอชายกายนี่กูเจ๊ไอ้พี่ดักคางพอกคุยเถอะแม่งดักแล้วมันั่งร้องไห้หน้าประตูทางพอเรืองนี้มึงสปอนน์มอนได้สตีนมากเลยมึสปอนน์มอนได้สตีนมากเลยพี่กูวิ่งหนีพึ่งไม่ไหวยันสเตมิน้าหมดพี่แด้ทุกคนมาด้วยไฟไม่เหลือแล้วอ่ะออกหมดแล้วทารดีไฟ ใก่กูป่วยเองกูเหนืยข้างหน้ามากเลยกลับเลยไหมกูยังไม่ขยับกลับเลยเปล่าไม่กลับไปเลยเยอะแล้วนะมีแต่ของแพงๆเลยจะรอดหรือเปล่าอืมจะรอดไหมวันนี้ยังไม่ได้กแล้วมาได้มาได้ปืนปรื้อรื้อต้นไม้โอ้โหโอ้โหโอ้ยหจมน้ำจะจมน้ำจะจมน้ำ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 จมน้ำหน่อยนึงขึ้นยากมาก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  เออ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 ขึ้นยากมากขึ้นยากมากเอาของเล่เอาของเล่เอาของเล่ของเล่ของเล่จะเป็นจะเป็นมันเก็งไม่กล้าครับลุงนี่กดกระโดดอีกทีดีกว่าไม่กล้ากระโดดโดดเว้ยกลัวมันเลยของไอ้เรี้ยมันอบรมหน่อยดิกลัวมันเลยไม่เดียวว่าออกไปไงวะโอเคหอละออกมาด้านซ้ายด้านซ้ายออกแล้วเดี๋ยวซ้ายเหรอเดี๋ยวไหนซ้าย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 ยิบเดี๋ยวเอารถขึ้นอีกแล้วมาไปอะไรอี้ขึ้นมายิบขึ้นมายิบยิบ ไม่ลงน้ำไปแล้วไม่พร ouais ้ะมส๊บมันมาปั๊บมสอมันมาเหี้ยไม่ไม่ได้ใจไปเลยไม่ได้ยหี้ยหนไอ้เหี้ยฝั่งนู้นก็ไม่มีทางไปฝั่งนี้ก็ล็อกต่อไหมมันบอกว่าจะติดล็อกปีกเหรอมันมีก็ล็อกปิีกอมันมีมันมีที่มันมีมันมันโอ้ยมัน ไปเอาอพิกเกขอมาส่งมืนกูรู้อะว่ากูได้ไลัตอนนี้มีประมาณห้าร้อยหรอแล้วกินนับขอมาสิกเฮ้ยหุยโมนติดแล้วไอ้เฮ้ยมันยิงไปดานขวาเยเยเยมันติดโอ้ไอ้ันอ๋อไม่ใช่ตกใจ่วาุยนต์ขอของมาแล้วของมาล้ขอมาล้เห็นไหมุยนต์ติดไอ้เพิ่งเพิง้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้อ้จะตายจะตายจะตายไอ้ไอ้ไอ้ยหุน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 โอ้ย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 โ้ยโอ้ยโอ้อ้ยโอ้ยโอ้ยโ้ยอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย จบตายค่ะจบแล้วหัวจบแล้วไอ้เหี้ยจับปีไอ้ตายอยู่นะเอาให้ตายเอาให้ตายดูเยี่ยมไหมไอ้ไอ้สัตว์หูขวาคุณเนี่ยเออเอาให้ตายไอเฮ้ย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 ไ้วี๋เราเพี่ตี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  เึ้งหลขึ้งเลยปึ้ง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 ตึ้งึ้งไอ้ดูแล้วีไอย่อ่าไอ้่ฟกูทาได้กูทำได้อ้าเอามาส่งด่วนไปไอ้เหี้ยรอยคาสวยเลยจัดมันใดเลยคุณเลือกซื้อมันใด ทำไมมันต้องให้กูสะบัดเมาส์ด้วยวะัวสี่พเหี้ยทำไมไม่ได้กูสะบัดเมาส์เลยหมดเลยเหี้ยดูไม่เข้าใจเลยเนี่ยคุมปืนเราคุมปืนคุมปืนอ๋อคุมปืนไปซื้อมาดายกันหรือาซื้อมาดายรูปไปปุ๊บไปเหี้ยตายหมาทั้งทีมเี้ยออกกด ลงดีๆนะเดี๋ยวลงลงขาหักแตกนะเออโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บจัดว่ะโอ้ยเจ็บเจ็บี่เยเจ็บนั่นไงเจ็บไปมันต้องใช้อะไรวะลูกศรบังคับอ่ะใช้ลูกศรบังคับใหญ่เออมันต้องฝึกแลนดิ้งเงี้ยไม่ไม่ได้ฝึกขึ้นเลยเออเอฟเฟกต้องฝึกแลนดิ้ง พีเ็ได้ที่มันจะต้องลงพื้นแบบไม่ตายอ่ะวู้ว้ายัเรเนี่ยแล้วมันชาร์จยังไงไว้กดด้นี่ไงหุบชาร์จอย่างงี้ไปเย็บเอาคันมาขับไปชาร์จไอ้ยงโอ้ยาก ไม่เติมน้องบันว้าหน้ากลัไม่ดีเลยวะระเบิดไปแล้วนกแตกไปแล้วนะไู้เหก้ย เท่ไรเนี <filho au Jung ee> iller, <Buddy> ่ยไอ้เยให้หมดีเดี๋ยวเหลือค่าประกันเราดิเหลือค่าประกันเราเหลือประกันได้ทีเดียวที ม่่ีผมไม่รู้เลยจได้ไงพี่อรู้ตัวอะไรอะไรู้ตัวปะไม่กว่ามันไม่อ้สุบกคเจสุวะเอ้าตาองะ เอ้าพิ่งกูไปเที่ยอะไรเนี่ยไอ้ไอไอ้เต้าี่ไอ้ไอ้ไอนเจนี้ไอ้ไอ้ไ้ไอ้ไอ้่อ้้ไม้ไอึงไม้ไอ้อ้ไอ้่อไไอ้ไอ้ไอไอ้้ไอ้ไ้วก็ตายไอ้ไ้นอล้อไอ้ไอ้ไอ้้ไอไ้ไ้ไไ้ไอไอ้ไอ้้ไอ้อ้ไอ้้้ไอ้้้้ไป